คลิปนี้นะคะอยากจะมาแชร์ก็แล้วกันว่า ตั้งแต่เปิดบ้านให้เพื่อนๆหรือใครก็แล้วแต่นะคะที่รู้สึกว่าสนใจในเรื่องของศาสตร์ดูดวงศาสตร์โหราศาสตร์อะไรพวกนี้นะคะเข้ามาที่บ้านก็จะมีเพื่อนๆคนรู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะคะถามเข้ามาเยอะเลยว่า พี่เอดูดวงแบบไหนอันนี้พี่ต้องบอกเลยนะว่าคือ มันก็คือโหราศาสตร์นะคะแต่ จะดูแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยพี่คิดว่า ชื่อที่เขาใช้อ่ะมันค่อนข้างจะตรงประเด็นที่สุดนะคะก็คือปรับมุมมองชีวิตด้วยโหราศาสตร์นะคะเรารู้สึกว่า มันก็คือแบบนั้นแหละแต่จะให้ฉันอธิบายหรือว่าบอกออกไปเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะพูดแล้วเขาจะเข้าใจหรือเปล่าหรืออธิบายไปแล้วเขาจะเข้าใจหรือเปล่าเพราะว่าเวลาที่อธิบายอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลเหมือนว่า เป็นประสบการณ์ของตัวเราเองไม่ใช่ประสบการณ์ของคนอื่นที่มาเพราะว่าแต่ละคนที่มาเขาก็มีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปซึ่งอันนี้ต้องบอกว่า เราก็ไม่รู้อีกถูกไหมคะเพราะว่าเราอ่ะจะไม่ได้นั่งคุยอยู่กับเขาด้วยนะคะมันก็จะเป็นเรื่องของเรื่องส่วนตัวเนาะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็รู้สึกว่า ถ้าสำหรับคนที่มากันแล้วใช่ไหมแล้วคุณอาจจะช่วยคอมเมนต์ไว้บ้างว่า เขาดูแบบไหนหรือว่าความรู้สึกคุณอ่ะมันเป็นยังไงหลังจากที่ได้ดูโหราศาสตร์หรือว่าได้คุยกับเขาแล้วอันเนี้ย คุณมาช่วยแชร์กับดิฉันก็ดีนะเพราะว่ามันเหมือนกับว่า มันจะได้ช่วยกันตอบคำถามให้กับคนที่เขาอยากจะรู้เขาจะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจใช่ไหมพี่หญิงว่ามันก็น่าจะแบบโอเคอ่ะมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ เล็กๆน้อยๆเนาะที่เราจะแบบช่วยเหลือ กันได้ช่วยเหลือคนที่รู้สึกว่าแบบ สับสนทุกข์ใจอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าอย่างบางคน อย่างตัวพี่เองพี่หญิงรู้สึกว่า ฉันเนี่ยก็ไม่มีความ ทุกข์ใจอะไรแล้วแหละตอนนี้เพราะรู้สึกว่ามันแบบสบายๆแต่การที่เขา ตรวจดวงชะตาให้เราเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยมี เข็มทิศมีแผนที่ในการเดินทางของตัวเองใช่ไหมคะมันเหมือนกับว่าทุกวันนี้พี่ยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าทุกวันนี้เราจะเห็นเพื่อนๆเราอะสนใจเรื่องการลงทุนต่างๆ ไปเล่นหุ้นเล่นคริปโตอะไรพวกเนี้ยถามว่าพอเราเห็นเราก็รู้สึกว่ามันกระตุกใช่ไหม มันกระตุกก็มีความรู้สึกว่ากูต้องเล่นไหมวะกูจะเล่นไหมวะหูเพื่อนมั่งแบบว่าเล่นลงทุนแล้ว ได้ตังค์แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นเขารวยกันไปแล้ว แต่ในเส้นทางของเราอะคือถ้าเราไม่รู้ เรื่องว่าชีวิตของเราควรจะเป็นแบบไหน เราก็จะไปอย่างนั้นนะคะเราจะไปอย่างนั้นแล้วเราอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนเพื่อนนะคะแต่พอเรารู้ของเราเรารู้สึกว่า อันนั้นน่ะไม่ใช่ในที่ที่เราควรจะไปอยู่คือเราอาจไปอยู่แล้วเราอาจจะพังไม่ได้ปังแบบเขาเพราะฉะนั้นเราก็ไปเวของเรา เขาอาจจะบอกว่า คุณจะประสบความสำเร็จในงานขายนะทำไปเรื่อยๆแล้วมันจะดีแต่มันจะไม่ใช่แค่ปี2ปีนะสำหรับคุณใช่ไหมคะมันอาจจะเป็น20ปีแต่คุณให้ทำไปเถอะแต่คนส่วนใหญ่ที่พี่เอจะบอก จะเล่าจะพูดกับผีนะจะบอกว่าแต่คนส่วนใหญ่อะคือทำไปได้แป๊บนึงเขาก็จะ ท้อแหละ หรือบางทีเราเห็นคนนู้นมันขายดี10บ้านนู่นนี่นั่นจังหวะเขามาเขาตู้มเขา ประสบความสำเร็จในขณะที่เรามันเหมือนแบบ เหมือนไม่ก้าวหน้าไม่ย่ำอยู่ไม่เติบโตย่ำอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นปกติเราอาจจะท้อไปแล้วแต่เรารู้สึกว่า ไม่เรามีความรู้สึกเราเข้าใจตัวเองเข้าใจเส้นทางตัวเองเข้าใจสิ่งรอบๆอะไรพวกเนี้ยเราก็จะทำไป ทำไปแต่เราจะไม่ ปล่อยไปตามยถากรรมคือเหมือนกับว่าถ้าเขาบอกว่า ฉันจะรวยแล้วฉันก็จะอยู่เฉยๆมันอาจจะรวยแค่แบบประเดี๋ยวประดาวอะค่ะแต่ถ้าเราใส่เหตุที่มัน เขาเรียกอะไรจะส่งผล ในวันข้างหน้าให้เราได้อย่างดียิ่งยวด อันนั้นแหละเขาบอกมันจะส่งเสริมเราอย่างมากอย่างเช่นเขาบอกว่าเราจะรวยแล้วขยันไปสิ อะไรก็ไม่รู้ละกูทำไปก่อนทำด้วยความแบบมีสติ รอบคอบแล้วก็ไม่โลภอะไรแบบเนี้ยนี่คือสิ่งที่เขาจะแบบชอบสอนเรา ทำไปเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นเองมันก็จะแบบเป็นแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ย ในส่วนของพี่หยีอ่ะมันก็เนี่ยแชร์ให้ฟังประมาณเนี้ยค่ะ ก็ลองแบบพิจารณาดูพี่หยีก็ว่ามันอย่างน้อยอ่ะคือคนที่ คุณมา มันอาจจะไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่า ความทุกข์ คุณอ่ะมันอาจจะไม่ได้ถูกแก้ไขไป แต่เราเชื่อว่าอย่างน้อยมันมีความเข้าใจอะไรบางอย่าง ขึ้น แล้วก็ มันจะทำให้ความรู้สึกอ่ะมันดีขึ้น อาจจะพูดก็ได้ว่าการดูดวงมันก็ทำให้เราดูแล้วเราก็แบบ สบายใจขึ้น บางทีเราอาจจะลองเหมือนตั้งคำถามให้ตัวเองว่า เวลาที่เราไปหาหมอดูแต่ละคนอ่ะพอดูเสร็จแล้วอ่ะ เรามีความรู้สึกยังไงใช่ไหมบางทีเขาทายแบบ ถูกใจเราเราก็จะมีความสุขบางทีเขาทายไม่ตรงกับใจเราเราก็จะไม่มีความสุขใช่ไหมคะ แต่เราเนี่ยเราลองใช้คำถามเนี่ย ว่าถ้าเราสุขเราสุขเพราะอะไรเราทุกข์ เราทุกข์เพราะว่าอะไรเราลองเหมือนเอาคำถามเนี้ยมากลับมาถามตัวเองดูก็ได้สำหรับพี่หยีรู้สึกว่าการที่เราเคยดูกับเขาเรารู้สึกว่า ทุกข์เราอะน้อยลง แล้วเรามีความเข้าใจกับสิ่งรอบตัวเข้าใจตัวเองเข้าใจคนรอบข้างแล้วที่สำคัญคือมันทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนรอบตัวเรา ดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่พี่หยีเห็นได้ชัด ตลอดระยะเวลาที่แบบเฮ้ย เริ่มแบบ เนี่ย พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องแบบดวงดาวเรื่องลักษณะของแต่ละบุคคลอะไรแบบนี้ค่ะก็ลองดูนะ